โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมช่องวีรวัฒน์ทีวีกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บนดวงจันทร์บนดาวอังคาร ดาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์หรือว่า ดวงอาทิตย์กันก็ตามนะครับ ที่เข้ามาดูช่องวีรวัฒน์วันนี้ก็อยู่กับ เกม One Punch Man The Strongest กันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ ศูนย์หนึ่ง เซิร์ฟหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมผมเป็นผู้เล่นใหม่ที่เป็นแบบ ผู้เล่นสายฟรีนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นได้มาประมาณสามเดือนกว่าๆแล้ว พลังของผมอยู่ประมาณที่ หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า นะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปครับ เป็นสายฟรี เราไม่ใช่สายเติม เพราะว่าเกมนี้มันกินตังค์เยอะเหลือเกินนะครับผม ไม่มีตังค์ไปเติมกับเขาหรอกครับ ไม่มีปัญญา ก็จะมารีวิว ไอ ดี ที่เล่นมาสามเดือนนะครับ เป็น ไอ ดี ของผมเอง ก็ใครที่อยู่เซิร์ฟหนึ่งทักทายได้นะครับ เอ่อ ชื่อว่า บี เค เอ็กซ์ นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ไอ ดี ผมมีอะไรบ้างจากการเล่นมาสามเดือนนะครับผม ตัวแรกก็จะเป็น เอ่อ จักรพรรดิเด็กนะครับผม ที่สุ่มมาได้เป็น ฮีโร่ระดับ เอส เอส อาร์ ตัวแรกนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ skill ยังไม่เต็มนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สี่ดาวเหลือง สองดาวม่วงนะครับ ตื่นก็เดี๋ยวไปปลุกใหม่ แล้วก็ประมาณนี้ครับ ทักษะยังไม่เต็มครับ ทักษะได้นิดหน่อยเอง แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ อันนี้เป็นเวลหกสิบเวลสิบ อุปกรณ์เฉพาะสองดาวอยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีปัญญาซื้อสามดาว นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้ครับ เพราะยังไม่มีของทองครับ ต้องใช้ของม่วงไปก่อน แล้วก็มีของฟ้าปะปายครับ เพราะว่าเป็นสายฟรีเนาะ การ buff ก็ประมาณนี้ครับ ใช้ประมาณนี้ ส่วนพลังนะครับ ก็อยู่ตีโจมตีอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสอง เลือด เอช พี อยู่ที่ สองแสนสอง นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้มันเน้นคินะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มีของคิ ก็ค่อยๆหาไปทีละชิ้นทีละชิ้นครับตอนนี้ พลังรวมจักรพรรดิเด็กของผมอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ ไปดูตัวต่อไปก็เป็น Tank Top Master นะครับ Tank Top Master นี่เป็น เอส เอส อาร์ ตัว ล่าสุดที่สุ่มมาได้แต่ผมปั้นนะครับ ชอบ ที่มันบูทโล่ให้ทีมได้นะครับ อ่า ตอนนี้ Tank Top ได้ อ่า อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน พลังโจมตีตัวนี้จะเน้นเลือดนะครับ เลือดอยู่ที่ สามแสน ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง โอเคครับ แล้วก็นี่นะครับทักษะอยู่ที่ประมาณนี้นิดหน่อยกำลังฟาร์มอยู่ กำลังเอ่อนี่ก็กำลังจะเตรียมปลุกตื่นเอาปลุกตื่นมาได้หนึ่งขั้น แล้วก็นี่ครับเหลืออีกนิดหน่อยก็ตอนนี้อยู่ที่สามดาวเหลืองหนึ่งดาวม่วง แล้วก็นี่คือ skill นะครับ พลังรวมอยู่ที่แสนสองนะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมก็ชอบอีกตัวนะครับเป็นราชาใต้ดินที่มันตีแถวหน้าแล้วก็ติดไม่ได้ นะครับตอนนี้อยู่ที่สองดาวเหลือง เอ้ยสามดาวเหลืองสองดาวม่วงครับนี่คือพลังโจมตีอยู่ที่แปดเอ้ยสามหมื่นแปดนะครับเลือดอยู่ที่แสนเก้านะครับความเร็วอยู่ที่ร้อยสี่สิบสองพลังรวมอยู่ที่แสนแปดพันนะครับ และนี่ก็คืออ่ะเดี๋ยวอัพแป๊บหนึ่งพอดีมีนิดหน่อยก็อัพไปก่อน โอเคกำลังจะขึ้นเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะขึ้นกรอบทองครับเพราะว่าไปเรื่อยๆนี่ครับอืมก็ยังไม่มีปัญญาขึ้น ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะครับ ขึ้นสี่ดาวแล้วก็จะเป็นสามดาวม่วงได้แต่ว่าต้องรอไปก่อนทักษะก็ค่อยๆฟาร์มอยู่ครับ แล้วก็นี่อุปกรณ์นะครับที่ใช้ ก็สีม่วงปนกับสีฟ้านิดหน่อยก็มีแค่นี้นะครับการบัฟมีใบเดียว นี่คืออาวุธเฉพาะครับมีหนึ่งดาวหนึ่งดาวแล้วก็ยังไม่ได้อัพนี่แทงท็อปผมลืมให้ดูนะครับแทงท็อป สองดาวเดี๋ยวยังไม่มีขึ้นสามดาวเพราะไม่มีของนะครับอันนี้ก็คือของที่ใช้ครับปะปนกันไป ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ปุริปุริพิซเนอร์นะครับ พลังรวมโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะครับไอ้หนึ่งแสนสองพัน พัฒนาเดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นกรอบสี่ดาวให้สี่สี่จุดนะครับ ตอนนี้ skill นี่ครับ ปลุกตื่นเดี๋ยวรอมีของเดี๋ยวทำแทงท็อปก่อน ทักษะมีนิดหน่อยครับผม และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใส่นะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมีของไหมโอเคมีของอัพไปก่อน ต้องค่อยๆอัพครับ การ buff ไม่มีครับมีแค่นี้จริงๆ เอ่อเลือดเอ่อโจมตีอยู่ที่สามหมื่นเลือดอยู่แสนแสนสองครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง ฟู บุกิ ใช่ครับฟูบุกิ อยู่ที่สี่ดาวเหลืองหนึ่งดาวม่วงแต่ยังไม่ได้ทำนี่คือทักษะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้น วันหนึ่งใจเย็นแล้วก็นี่ครับปลดล็อกปลุกตื่น มีของน้อยต้องทำทีละนิดทีละหน่อยทีละตัวครับ พลังรวมโจมตีอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็อีกตัวนึงที่ผมรักมากๆเลยนะครับก็คือ นี่ครับอาชูระคาบุโตะ ที่ผมรักไม่ใช่นะครับเพราะว่า ผมเคยดูช่องพี่กายหงิดนะครับเขาเป็นคนชอบด้วงผมแล้วผมเป็นคนที่ชอบด้วงอยู่แล้วนะครับ ก็ พื้นเพเป็นด้วงแต่ว่ากำลังปั้นนะครับเพราะว่า มัน มันปั้นยากครับด้วง ก็ต้องใช้แบบ ความอดทนเยอะ พลังโจมตีของด้วงผมอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะครับ เลือดอยู่ สองหมื่นสามพัน จะเป็นสายแทงแต่ว่ายังไม่มีของมาก แล้วก็พลังโจมตีรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน พลังรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน ครับ แล้วก็ทักษะจะไม่มีครับ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นเป็นแบบสามดาว กำลังขึ้นอยู่ครับ อีกหน่อยหนึ่งอีกสองขั้น ขาดประมาณสิบเศษ ตอนนี้มีหนึ่งเศษยังครับ skill นิดหน่อยครับ ทะลวงจะขึ้นกรอบทอง ก็อุปกรณ์นะครับที่ใส่จะเป็นประมาณนี้ มัน ผมยังไม่ได้ใส่เป็นเซตนะครับ เพราะว่าไม่มีเซต ก็ค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละหน่อยครับ อย่างเอ่อประมาณนี้ครับ นี่ครับคือ ไอ ดี สายฟรีของผม อาร์ เค เอ็กซ์ นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในการตีบอสโบลอสสักหน่อยแล้วกันว่าจะได้ damage สักเท่าไหร่กันนะครับผม บอสโบลอสเป็นบอสที่โหดมากๆครับผมจะบอกให้ ก็นี่อ่ะโกเคสึสุ่มมาสี่สิบใบครับโกเคสึ เอส เอส อาร์ บวกแต่ว่าไม่ได้ก็เลยให้คนอื่นที่เขาอยากได้ไปครับบริจาคไป เพราะว่าผมอยากได้เหมือนกันครับ ผมชอบโกเคสึมากๆแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆหาไปเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็คงกลับมาอีกแล้วมั้งครับ ก็หวังให้เป็นอย่างนั้น นั่นขอชิ้นส่วนกิวไป อ่ากิวที่ผมอยู่นี่เหมือนจะเป็นกิวฝรั่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะผมก็เข้ามามั่วๆไม่มีกิวอยู่ ก็กิวนี้อยู่ไปก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะไปตีบอสโบลอสกันนะครับ เอ่อโกเคสึผมก็ยังไม่ได้ตี เดี๋ยวตีโบลอสก่อน โอเค โบลอสอืม โอเค ผมตีไป โอเค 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 ตอนนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ ใครดี เอาด้วงลงไหม ด้วงลง หรือปุริ ปุริดีกว่า เพราะว่าเราไปลด damage โบลอส โอเค ประมาณนี้ครับ ที่ผมเอาสิงโตไปเพราะว่าให้มันตีติดกระดูกหักสีแดงครับ มันจะได้ boost damage ได้ แรงๆขึ้น เนี่ยครับ ก็ได้ประมาณประมาณนี้นะครับ damage เพราะว่าทีมผมยังไม่โหดมาก เดี๋ยวลองดูประมาณนี้อ่ะ ผมเปิดโล่ไปกันนะครับ เพราะว่าแต่จริงๆมันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าโบลอสมันเตะแบบทะลุโล่มาเลย ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ทำใจ เดี๋ยว ปูริ ปรับได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็แพ้ละ เพราะโบลอสมันเตะแรงมาก ทะลุโล่ ไม่อยู่ครับผม ดูที่หนึ่งล้าน หนึ่งหมื่น สามพันสามร้อยสี่ damage นะครับ ที่ทำได้กับโบลอส ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่ายังเป็นสายฟรีลูกกระจอกอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ของ อาร์ เค เอ็กซ์ อยากจะมารีวิวเล่นๆเฉยๆ คนอื่นเขาเล่นนานแล้ว แต่ผมก็เพิ่งเล่นเนี่ยแหละ เห็นมันเข้ามาในเซิร์ฟ อันนี้เข้ามานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่มีโอกาสที่จะได้เล่น เพิ่งจะมาเล่นเพราะว่าเล่นตามน้องครับ เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นแบบไม่รีบ ค่อยๆเล่นไป แล้วก็เดี๋ยวพอดีได้เศษอาชูร่ามาพอดี เดี๋ยวเรามาปลดล็อกอีกขั้นหนึ่งดีกว่า มีเศษอยู่พอดี โอเค ไปครับ เรียบร้อย เดี๋ยวหาไว้ก่อน โอเค เตรียมไว้รอ น่าจะได้อีกไม่กี่วัน น่าจะขึ้นตามดาว เตรียมของไว้ทันด้วย โอเคครับ ก็ขอกราบลาณตรงนี้ด้วยนะครับผม ผมเป็นช่องน้องใหม่แล้วก็เด็กใหม่ในเซิร์ฟ One Punch Man The Strongest ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับ ผมนะครับ ช่อง YouTube วีรวัฒน์ทีวีนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆอย่างวีรวัฒน์ทีวีด้วยนะครับผม สวัสดีครับ